มันอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ย
สวัสดีครับและนี่ก็คือรายการ Hardy Game Team ตอนนี้เราอยู่ในเกม WarZ นะครับผมวันนี้เราจะมา วิธีสาธิตวิธีการฆ่าคนครับ นะเมื่อกี้ผมรอคนตั้งนาน นั่นไงครับ
ไอ้ไม้ช็อต เฮ้ยมีคนอีกคนนึงระวัง เชี่ย sorry เฮ้ย กระสุนลูกซองวะน่ะ ไล่กระสุนลูกซอง เฮ้ยกระสุนลูกซองไม่เก็บวะ เงียบทำไมวะ เฮ้ย M16 กูขอได้ไหมเฮ้ยขอกระเป๋าเหอะ